ได้ค่ะ มองเห็นไหมคะกำลังพยายามแชร์อยู่
มองเห็นค่ะพี่นก
เห็นนะคะ
เห็นค่ะเห็น
เห็นเป็นหน้าจอ OBI ใช่ไหมคะ
ค่ะบทที่สองนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ เป็นตัวอย่างนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่าไมค์แล้วก็การทำโครงสร้างหนังสือทุกเล่มเนี่ยจะเริ่มต้น section แรก เป็นชื่อเรื่องหนังสือแล้วก็ต้องอธิบายว่า หนังสือเล่มที่เราอ่านเนี่ย เป็นหนังสือชื่อเรื่องอะไรประพันธ์โดยใครถ้ามีผู้แปลก็ระบุผู้แปลระบุ ISBN แล้วก็ข้อความสำคัญก็คือเรื่องการจัดทำเป็นหนังสือ DAISY NCC Only ของมูลนิธิคนตาบอดไทยนะคะเพราะตรงนี้เป็นเรื่องของการอยู่ภายใต้กฎหมายลิขสิทธิ์ แล้วก็ระบุวันที่เราเริ่มอ่านจำนวนหน้าของหนังสือแล้วก็เราในฐานะผู้อ่านพร้อมกับโครงการ Read for the Blind ของ CIMB ไทยนะคะ ใน section แรกนี่เราสามารถอ่านไปได้เต็มความยาว phrase ไม่จำเป็นว่าจะต้องกำหนดให้อยู่ภายในไม่เกิน30วินาทีซึ่งอันนี้ทางมูลนิธิเขาแนะนำมาว่าต่อ phrase เนี่ยอาจจะอ่านให้จบเป็น1ย่อหน้าหรือไม่ถึง1ย่อหน้าเพียงแต่ว่าให้ควรอยู่ประมาณ30บวกลบนิดหน่อยเพื่อความสะดวกในการย้อนกลับไปแก้ไข ตรงนี้เท่าที่ทุกคนทำ phrase ที่1ไปไม่ทราบมีใครมีติดประเด็นหรือว่ายังมี สงสัยอะไรใน phrase ที่1 section แรกไหมคะ
ค่ะมีค่ะ
ค่ะ
ค่ะวิจิตรจะถามว่าตัว ภาษาอังกฤษที่เราอ่าน DAISY NCC Only เนี่ยค่ะเราต้องสะกดด้วยไหมคะ
เฉพาะ section นี้นะคะไม่ต้องสะกดค่ะให้อ่านยาวไปได้เลย
อ๋อโทษนะคะแล้วเลข
ค่ะ
ISBN เราตรงขีดเราต้องพูดไหมคะ
ต้อง
978-6 6ไหมคะ
ขีดต้องพูดค่ะต้องพูดค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะค่ะมีคำถามเท่านี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ครูนกเปิดเข้าไปตรงนี้
ค่ะ
test เนี่ยค่ะ เปิดเข้าไปได้ยังไงอะคะ
นะคะ
ขึ้นไฟล์แล้วก็ Open
ถ้าสมมติว่าเราเปิดจาก OBI ที่ไอคอนหน้าจอใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้ดีเราเปิดแล้ว
มันจะมี
อ่ะมันก็จะมีให้เราเป็น create new project มี open new
ค่ะ
open and existing หรือ last
ค่ะ
ถ้าก่อนหน้านี้เป็นงานที่ค้างแล้วเราก็ไม่ได้เปิดงานใหม่อื่นๆ เราสามารถจะ open last project ได้ จะขึ้นเป็นงานครั้งสุดท้ายที่เราทำ แต่ถ้าเราเปิดแล้วก็เราอาจจะอ่านหลายๆเล่มพร้อมๆกัน แล้วเราอาจจะอยากเลือกกลับไปที่เล่มใดเล่มหนึ่ง แล้วก็ open an existing project ค่ะ มันก็จะวิ่งพาไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บหนังสือไว้ แล้วเราก็เลือกเปิดจากตรงนั้นอย่างของนกเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้ของนกก็จะมีอยู่ 4 เล่มใช่ไหมคะ ก็คือที่อ่านจบไปแล้ว 2 เล่มกำลังอ่าน 1 เล่ม แล้วก็ที่ทำ test วันนี้ อย่างเล่มที่ทำ test วันนี้พอคลิกเข้าไปมันก็จะมีคำว่า project แล้วก็กดจากคำว่า project เนี่ยค่ะได้เลย
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
หรืออีกช่องทางนึงนะคะ ถ้าสมมติว่า เราไม่ได้คลิกจากตัว OBI เข้าไป แต่ว่าเราทราบว่าเอกสารของเราอยู่ที่ไหน เราก็กลับไปที่โฟลเดอร์นั้น อย่างเช่นของเราเป็นโฟลเดอร์ RFB CIB ไทย เราก็จะเห็นว่านี่คืองานที่เรากำลังอ่านอยู่ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราต้องการ แล้วก็คลิกที่คำว่า Project ได้เลยค่ะ ก็จะเปิดขึ้นมาเป็นโปรแกรมที่เราทำงาน กับเล่มล่าสุดที่เราต้องการนะคะ วิธีเปิดก็มี2อย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณนกคะอย่างที่
ค่ะ
เมื่อสัก อย่างที่สองเปิดแบบที่สองอะนะคะ
ค่ะ
เผอิญว่าตอนแรกไม่ได้ save ไปโฟลเดอร์ที่เราตั้งมันอยู่ที่ตัว default ของเครื่อง ก็คือเป็น
ค่ะ
Drive C ก็มันจะมีโฟลเดอร์ Backup โฟลเดอร์ Data แล้วก็มี
ค่ะ
โปรเจกต์ที่อยู่นอกโฟลเดอร์ ใช่โปรเจกต์นะ
โปรเจกต์ที่อยู่นอกโฟลเดอร์เหรอคะ
คือมันมีโฟลเดอร์ Backup โฟลเดอร์ Data แล้วก็มี
อ๋อ
ไฟล์ที่เป็น
ใช่ใช่ค่ะต้องใช้คำว่าโปรเจกต์ที่อยู่นอกโฟลเดอร์ที่เป็นรูปนกสีเขียวๆค่ะ
ที่โปร โอเค ตัวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราส่งให้
เพราะว่าใน ค่ะ
ส่งจากไฟล์นี้ใช่ไหมคะ
เวลาส่งเราส่งจากโฟลเดอร์ใหญ่ด้านนอกเลยค่ะ ที่เป็นชื่อหนังสือของเรา เราจะต้อง zip ทั้งหมดให้มีทั้งตัว Data แล้วก็ตัว Backup เนี่ย ไปในโฟลเดอร์เดียวกัน
อ๋อ
นะคะอ่ะอย่างตอนนี้น้องทำ
โอเค
test ใช่ไหมคะ เข้ามามันยังมันไม่มีข้อมูลมันอาจจะดูมีน้อยนิดนึง เดี๋ยวไปดูอันที่มีข้อมูล อ่ะอย่างของขวัญมันก็จะมีตัว Backup มี Data แล้วก็มีโปรเจกต์ที่เราพูดถึงว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เปิดทำงาน แต่เวลาเราจะส่งเราจะต้องย้อนกลับออกไปให้เห็นชื่อของตัวหนังสือ แล้วก็ zip ทั้งหมดเนี่ยค่ะ zip ไฟล์ออกมา
ค่ะ
แล้วก็จะได้เป็น
โอเค
zip ตัวนี้ ถ้าเข้าไปดูใน zip เราก็จะเห็นว่ามันจะประกอบด้วย3โฟลเดอร์ข้างใน เป็น3ไฟล์ ประกอบด้วย2โฟลเดอร์กับ1โปรเจกต์ต้องไปทั้งชุดนี้เขาถึงจะเปิดตรวจงานให้เราได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แม้กระทั่งการ เขาเรียกว่าอะไรไปตรวจหน้าแรกก็ต้องส่งทั้งหมดนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ขั้นแรกที่คุณนกบอกว่าให้ส่งให้ไปตรวจก่อนนี่คือเอาประมาณไหนคะหน้าชื่อเรื่องหน้าเดียว
แนะนำสัก3 ถึง 5หน้าค่ะก็คือ section แรกที่เราอ่านแนะนำตัวหนังสือทั้งหมด ปกหน้าแล้วก็ปกในถ้าปกในเรามีเยอะเราก็จบไปที่ปกในก็ได้ค่ะแต่บางท่านเนี่ยปกในอาจจะมีแค่หน้าเดียวเราก็เพิ่มหน้าของสารบัญหรือคำนำไปอีกหน้าหรือ2หน้าได้ค่ะ เขาจะดูเรื่อง ความสม่ำเสมอของเสียงวิธีการอ่านคำถูกต้องหรือเปล่าการแบ่งเฟรสแล้วก็การใส่เลขหน้าก็เลยจะต้องมีอย่างน้อย 3 ถึง 5 หน้าค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้มีใครมีจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มี สัปดาห์ที่แล้วเราจบกันที่ phrase ที่ section แรกเรื่องของการแนะนำหนังสือนะคะ หลังจากจบตรงนั้นแล้วเราก็จะต้องมาทำในส่วนของปกหน้าตัวปกหน้าเนี่ย ให้บรรยายตามที่เห็นโดยปกติเนี่ยพอเราไปซื้อเหมือนนึกถึงเหมือนเวลาเราไปซื้อหนังสือแล้วก็จะมองว่าหนังสือเล่มนี้ปกสวยจังเลยคำว่าปกสวยจังเลยก็ประกอบด้วยว่าสีอะไรมีพื้นหลังเป็นแบบไหนมีภาพถ่ายภาพพิมพ์ภาพวาดหรือเป็นตัว หนังสือล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกไปตามนั้นอย่างเช่นบอกพื้นหลังสี ม่วงแล้วก็มีภาพเป็นดอกกล้วยไม้สีขาวมีข้อความก็อ่านข้อความไล่มาจากข้างบนจนจบทุกตัวอักษรที่ปรากฏในปกหน้า ก็จะจบเป็นหนึ่งเฟรส ส่วนใหญ่ปกหน้าก็สามารถจะบรรยายจบได้หนึ่งเฟรสนะคะเพราะเราบรรยายพอเข้าใจไม่ต้องลงรายละเอียดว่าสมมติว่าถ้ามีภาพว่ามีคนสวมเสื้อสีชมพูลายดอกไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่ามีภาพผู้หญิง หรือว่า ถ้าเป็นของหนังสือบางประเภทก็จะอาจจะมีภาพผู้เขียนอยู่ตรงมุมก็อาจจะเขียนว่าเป็นภาพ ผู้หญิง สวมเสื้อสีชมพูจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่านบรรยายข้อความของหน้าปกชื่อเรื่องผู้แต่ง หรือคำรางวัลที่มักจะปรากฏที่หน้าปกหนังสือก็จะจบว่าเป็นปกหน้านะคะหลังจากจบปกหน้าแล้วเราก็จะเข้าสู่ปกใน ปกในก็คือเริ่มนับจากปกที่หนึ่งปกแรกที่เราเห็นและที่เราเปิดปกหน้าขึ้นมาตรงนี้จะเป็นหน้าที่หนึ่งโดยอัตโนมัติ ปกในบางเล่มก็จะมีชื่อเรื่องซ้ำหรือปกในบางเล่มก็จะเป็นหน้าว่าง หรือจะมีเพียงเครื่องหมายสำนักพิมพ์หรือมีข้อคำนิยมไม่ว่าจะมี1บรรทัดหรือ2บรรทัดก็ต้องอ่านถึงเป็นหน้าว่างก็ต้องทำให้เป็นหน้าว่าง ในกรณีที่เป็นหน้าว่างเราก็เพียงแต่กดอัด นะคะสมมติว่าเล่มที่เราจะทำเนี่ยเป็นหน้าว่างแล้วก็กดอัด ปึ๊บก็จะได้พื้นที่มานิดนึงถ้ามีเสียงแทรกแล้วก็ลบออกไปนิดนึง แล้วถ้าก็ได้แล้วหน้าว่างหนึ่งหน้าเป็นเฟรสที่หนึ่ง แล้วเราก็เปิดหน้าถัดไป หน้าถัดไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของหนังสืออย่างละเอียดตามหลักเกณฑ์ของบรรณานุกรมของห้องสมุดนะคะ ตรงหน้านี้มักจะ ต้องใช้หลายเฟรส ให้อ่านเป็นแต่ละท่อนไปอย่างเช่นช่วงของรายละเอียดของผู้เขียนช่วงของสำนักพิมพ์ช่วงของคณะกรรมบรรณาธิการบริหาร ตัวอย่างเดี๋ยว แล้วก็ส่วนใหญ่ตรงปกในเราจะต้องอ่านเรื่อง ISBN ซ้ำด้วยอะค่ะ แล้วก็กรณีมีการพิมพ์กี่ครั้งเราก็ต้องอ่านละเอียดไปทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญที่เรามักจะเจอที่บริเวณปกในก็คือ เรื่องของวิธีการติดต่อซึ่งปัจจุบันก็จะมีช่องทางที่ผ่าน เว็บไซต์ Facebook หรือแม้กระทั่ง Instagram เป็นบางหนังสือบางประเภทก็จะมีละเอียดมากซึ่งตรงนี้วิธีการอ่านน้องพิมพ์ก็เพิ่งแนะนำผ่านช่องทางสื่อของเราไปนะคะ เดี๋ยวนกจะทดลองสมมติว่าสร้างไว้เฉยๆ ค้าง สมมติว่าตอนนี้เรามีหลายเฟสแล้วเราปกในเราทำไปได้ครบแล้วนะคะ เราจะต้องเริ่มใส่หมายเลขหน้าวิธีการใส่หมายเลขหน้าคือ คลิกที่เฟสที่เราต้องการเติมหมายเลขหน้าแล้วก็คลิกขวา จะเห็นคำว่า assign row assign row ให้เลือกที่เพจ เลือกเพจปั๊บครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้น1มาให้โดยอัตโนมัติ เราก็ตอบโอเค ถ้าตรงนี้เฟสกว้างพอเราก็จะมองเห็นว่ามีเลขคำว่าเพจ1แต่เนื่องจากอันนี้เราทำเป็นหน้าว่างไว้นะคะส่วน อัน หน้าถัดไปเราก็ทำทำนองเดียวกันอีกค่ะก็คือกดที่ assign row แล้วก็เลือกเพจมันจะขึ้นเลข2มาให้เราโดยอัตโนมัติ ทุกๆครั้งที่เราขึ้นหน้าใหม่ตามหมายเลขหน้าในหนังสือ เราก็ assign row add page ไปแบบนี้ก็จะได้เลขหน้าโดยอัตโนมัติเพื่อกระทบกันกับว่าเราอ่านแล้วก็เลขหน้าถูกต้องหรือเปล่านะคะ แต่ในกรณีที่ในหนึ่งหน้าต้องอ่านเป็นหลายย่อหลายตอนเนี่ย ตรงไหนที่ยังไม่จบหน้าเราไม่ต้องเติมเลขหน้าเราก็อ่านไปจนจบขึ้นหน้าใหม่แล้วเราจึงจะเติมเลขหน้าที่ตรงนั้น นะคะ ในประเด็นของการ ทำหน้าว่างแล้วก็เติมเลขหน้าไม่ทราบมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ขอโทษนะคะขออีกทีได้ไหมคะพอดีเมื่อกี้ดูไม่ถูกต้อง
ค่ะ ถ้าท่านไหนที่วันนี้ก็เปิดโปรแกรมไปด้วยจะทดลอง บันทึกแยกเป็นเฟรสแล้วก็เติมเลขหน้าดูก่อนก็ได้ค่ะ
ถ้าเราอ่านค่อมหน้าค่อมหน้าหมายถึงว่า มัน หน้านู้นหน้าก่อนหน้านี้มันมีข้อความอยู่ช่วงหนึ่งแต่เราอ่านให้มันต่อเนื่องไปอีกหน้าหนึ่งช่วง
และยัง
เราจะใส่เลขหน้าแบบ หน้าแรก แล้วก็ให้จบเฟสนั้นไปก่อนแล้วไปขึ้นหน้าถัดไปในเฟสถัดไปหรือเปล่าคะหรือว่าต้องแยกต้อง split มันออกเติมเลขหน้า
เป็นคำถามที่ดีค่ะ กรณีที่ย่อหน้าที่เราอ่านยังไม่จบในหน้านั้น แล้วก็ไปมีข้อความต่อในหน้าถัดไป เราเลือกได้2อย่างค่ะ ถ้าข้อความติดอยู่ในหน้านี้น้อย เราสามารถที่จะจบเฟรสแล้วก็ยกข้อความนั้นไปเป็นหน้าใหม่ ได้เลยในเฟรสใหม่ หรือถ้าเป็นข้อความที่หน้านี้เนี่ยเยอะแล้วก็ไปติดในหน้าโน้นอีกเล็กน้อย เราก็ตัดของหน้าถัดไปเนี่ยมาไว้ในหน้านี้ได้เลยค่ะ ให้จบเฟรสในหน้านี้ แล้วค่อยไปขึ้นหน้าใหม่ในย่อหน้าที่2ของหน้าถัดไปได้ หรือถ้ามันเป็น ย่อหน้าที่มีข้อความก้ำกึ่ง คือหน้าแรกก็เยอะ หน้าที่2ก็เยอะ เราก็เลือกตัดให้อ่านให้จบประโยคใดประโยคหนึ่ง แล้วส่วนที่เหลือก็คือยกไปเป็นเฟรสใหม่ของหน้าใหม่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องตัดระหว่างกลางประโยคนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แนวทาง
ค่ะ ได้ทั้งสามแนวทางแล้วแต่ความเหมาะสมถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของบทความนั้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องโครงสร้างแล้วนะคะ เพราะคิดว่าครั้งที่แล้วก็น่าจะเข้าใจกันดี จะมาดูในเรื่องของการที่จะ อ่านแล้วก็ทำให้เป็นเฟรสแล้วก็ให้เป็นไปตามลำดับเพื่อที่จะสามารถส่งตรวจสอบได้นะคะ มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวจะทดลองอ่านให้ดูนิดนึง แล้วก็จะแนะเทคนิคในการที่จะกลับไปอ่านทวนแล้วก็แก้ไขอะค่ะ
คุณนกแอคเลขหน้าอีกทีได้ไหมคะหาไม่เจอ
ได้ค่ะ ในกรณีที่เลขหน้านะคะ ให้คลิกที่ เฟรสที่เราต้องการเป็นสีน้ำเงิน คลิกขวา จะมีคำว่า assign row
หนึ่งนะคะยังหาไอโลไม่เจอ
เลือกคำ นะคะ
ล่างสุดเป็น property
อยู่ ตรงกลางๆค่ะอยู่ตรงกลางๆค่ะ
อ๋อกลางๆอ่าโอเคโอเค
ค่ะ ไอซ์ไซเราจะเห็นเพจอยู่บรรทัดที่3ค่ะ
แล้วก็ โอเคค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะ เพจนี่คือดูครั้งแรกถ้าลงถูกถ้าระบุไว้ถูกต้องก็ครั้งต่อๆไปจะ running ไปอัตโนมัติให้เลยเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมค่ะเพียงแต่ว่าอย่าลืมเติมเลขหน้าถ้าสมมติเราอ่านบางท่านก็อาจจะใช้เทคนิคคล้ายๆกับคุณจ๋าที่เคยแนะนำไว้ก็คืออ่านไปยาวๆอาจจะจบหน้าเพื่อความสม่ำเสมอของเสียงแล้วให้มาทยอยตัดทีหลังเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะเราถ้าเราตัดแล้วพอข้าม phrase ไปแล้วลืมเติมเลขหน้าเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆทยอยไล่ phrase กลับมาแล้วก็เติม พอเติมถูกต้องแล้วเนี่ย phrase ที่เหลือหน้าที่เหลือมันจะ running ไปถูกต้องเองโดยไม่ต้องไปแก้ไขซ้ำอะค่ะ แต่ถ้าเราอ่านไปแก้ไขไปแล้วก็เติม phrase ไปแล้วก็จะสอบทานกันในหนังสือได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวทดลองอ่านคำนำนิดนึงวันนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดีเพราะว่าเป็นใช้ speakerphone คำนำสำนักพิมพ์ลูกป่าเป็นวรรณกรรมเยาวชนอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในขบวนการของการนำกลับมาตีพิมพ์ซ้ำในนามสำนักพิมพ์เคล็ดไทยด้วยคุณภาพที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ใดๆอีก สมมติเสียงไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเวลาเราได้เฟรสอย่างนี้มาแล้วแล้วเราต้องการอ่านทานแก้ไขเนี่ยอย่างอันเนี้ย ค่ะ สังเกตเลยนะคะว่าช่วงเสียงด้านหน้านี่คือคุณภาพเสียงไม่ผ่านเลยเพราะว่าเสียงจะไปไม่ถึง-12ด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเพราะว่าไม่ได้ตั้งตัวนี้สำหรับใช้ อันนี้สมมุติว่าได้ตามเกณฑ์นะคะแล้วส่วนที่ไม่ใช้แล้วก็ไฮไลท์แล้วก็ลบออก ในส่วนตรงนี้ถ้าเราต้องการจะแก้ไขเพิ่มเติม เราสามารถจะกดที่ตัว Z บนคีย์บอร์ด ตัว Z บนคีย์บอร์ดนะคะ แล้วเราจะได้ภาพขยายของ phrase นี้ทั้ง phrase จะช่วยให้สามารถแก้ไขลบหรือว่าตัดคำที่เราไม่ต้องการเนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าโดยปกติ
ขย คุณนกขยายยังไงนะคะอีกทีค่ะ
ใช่ค่ะ ปกติเนี่ยถ้าเราดูอย่างนี้วิธีการขยายมันก็จะมี2อย่างคือสามารถที่จะใช้วิวแล้วก็ซูมจากตรงนี้ได้แต่เนื่องจากว่าลองมาหลายครั้งแล้ว เวลาสังเกตก็ยังยากอยู่ให้เราคลิก cursor ลงไปวางบนส่วนใดส่วนหนึ่งของ phrase ที่เรากำลังทำงาน ให้หยุดทำงานก่อน เลือกกด Z ลงไปเลยค่ะ ตัว Z มันก็จะขยายเฟรสนี้ขึ้นมาให้เห็นได้ชัด แล้วเราก็เริ่มฟังไป แล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการ หรือว่าต้องการจะ ตัดเป็นแต่ละส่วน split phrase ออกมาเพื่อจะไปแก้ไขเฉพาะช่อนนั้นก็ได้หมดเลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้เราไม่ต้องการแล้ว เราก็ลบทิ้งไป ว่า นะคะหลังจากแก้ไขตรงนี้เสร็จเราก็ close ไป เราก็จะเห็นภาพรวมอีกครั้งหนึ่ง เราก็เริ่มบันทึกเฟรสต่อๆไปได้ค่ะ หลังจากบันทึกเฟรสต่อๆไปจนครบเรียบร้อยต้องการเพิ่มหน้าก็เราก็ทำเหมือนเดิมก็คือ assign row แล้วก็เลือกเพจเข้าไปนะคะ แล้วก็ทยอย อ่านไปเรื่อยๆจนครบทุกหน้าทุกบท ตรงไหนที่มีภาพในหน้านั้นเราก็บรรยายเป็นภาพ แล้วก็ใส่เลขหน้าให้เรียบร้อย ตรงไหนที่เป็นหน้าว่างเราก็ใช้วิธีอัดไว้ช่วงระยะสั้นๆ ไม่ต้องให้มีเสียง เพื่อจะได้ใส่เป็นเลขหน้าไว้เฉยๆนะคะ บางท่านก่อนที่จะถึงปกหลังก็มักจะมี part ของตัว ประวัติผู้เขียน ประวัติผู้แปล หรือว่าผลงานของผู้เขียน เราก็สามารถจะเพิ่มเติมหัวข้อเพิ่มเติมไปจากในที่เห็นในสารบัญได้ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายของเล่มนั้นด้วยปกหลัง ตัวปกหลังสามารถอ่านแต่เฉพาะข้อความได้ค่ะ ไม่ต้องบรรยายภาพ แต่ถ้ามีภาพประกอบอยู่ในเกณฑ์ที่สะดวกจะบรรยายก็สามารถจะทำได้ค่ะ
คุณนกขา
ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณนกพูดใช่เลยค่ะก่อนปกหลังอะมันจะมีหน้า
ประวัติ
หนึ่ง
เป็นหน้าอะไรคะ
นิดนิดมี หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาไม่ได้นับรวมอยู่ในหน้า เดี๋ยวนะ58 59 60คือ ไม่ได้อยู่ในสารบัญ เราจะแยกเขียนมันว่าอะไรดีคะก่อนปกหลัง
มีข้อความอะไรอยู่คะ
ข้อความมันจะเป็นชื่อหนังสือแล้วก็มีชื่อผู้เขียนอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีเหมือนเป็นคำ บรรยาย สี่ห้าบรรทัด ส่วนข้างล่างอ่ะจะเกี่ยวกับ
ค่ะ
สำนักพิมพ์
ค่ะ
ปกติว่าขายที่ร้านนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งครึ่งบนจะเป็นแบบ มีคำบรรยาย
แล้วหน้าก่อนที่จะถึงปก ก่อนจะถึงหน้านี้นี่คือเนื้อความของเรื่องคล้ายๆกับจบบริบูรณ์จบบทใช่ไหมคะแล้วพอพลิกมาก็จะมาเจอหน้านี้
ใช่ ก็จะมีว่างสองหน้าเล่นๆก่อน หน้านี้ก่อนปกหลัง
อ๋อ ถ้าว่างเล่นๆสองหน้าก็ไม่ต้องตั้งเป็นหัวข้อใหม่ค่ะก็ให้ทำหน้าว่างสองหน้าแล้วก็มาเริ่มอ่านหน้านี้เป็นหน้าสุดท้าย เป็นเสมือนหนึ่งว่าเป็นส่วนเป็นหน้าสุดท้ายของส่วนสุดท้ายอะค่ะถ้าเราไม่มีหัวข้อเฉพาะข้างบนนะคะ
อ๋อ
สามารถอ่านต่อไปเป็นเสมือนหนึ่งได้เป็นส่วนสุดท้ายได้เลยค่ะ
เขา เขามีเขียนเป็นชื่อสำนักพิมพ์คือข้อมูลของสำนักพิมพ์เราต้องอ่านด้วยไหมคะ
อ่านค่ะ อ่านค่ะ อ่านหมดตามที่ปรากฏค่ะ
ก็คือไม่ต้อง ค่ะเราไม่ต้องทำแยก section อะไรใหม่เราอ่านต่อไปเลยเนาะ
ในส่วนของโครงสร้างไม่ต้องทำใหม่ค่ะแล้วก็อ่านต่อไป ในโครงสร้างในหัวข้อสุดท้ายในที่เราทำไว้อะค่ะก่อนที่จะถึงปกหลัง ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะหน้าว่างๆเมื่อสักครู่นิดนึงค่ะเผอิญอันนี้มันไม่ได้ว่างจริงมัน
ค่ะ
มีเขียนคำว่า memo เหมือนกับเว้นเอาไว้ให้
เมม
แล้วแต่เราอยากจะ
อ๋อไว้สำหรับให้ละ ใช่ไหมคะ
เขียน short note อะไร ก็เลยมีคำว่า
ค่ะ
memo
อ๋ออันนี้จะมีค่าเท่ากับ
เรา อ่านไหม
หน้าว่างค่ะ memo ไม่ต้องอ่านค่ะเพราะไม่ได้มีผลกับตัว
อ่า
ข้อตัวเนื้อหาของตัวเอกสาร
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และลักษณะแบบนี้ก็จะใช้กับรูปภาพที่ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหาเราสามารถแต่ทำเป็นหน้าว่างได้นะคะอย่างที่เหมือนกับพอจบบทด้านขวามือแล้วซ้ายมือพลิกไปเนี่ยบางทีก็จะเป็นภาพหรือเป็นพื้นสีดำแล้วก็มีแบบมีร่องรอยเล็กน้อยหรือเป็นเหมือนก้อนเมฆหรือเป็นภาพประมาณแนวศิลปะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาลักษณะแบบนี้เราสามารถปล่อยให้เป็นหน้าว่างได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องอธิบายว่าพื้นหลังสีดำมีภาพก้อนเมฆอย่างนี้ไม่ถ้าไม่เกี่ยวกับเนื้อหาสามารถเว้นว่างเป็นหน้าว่างได้เลยค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกี่ยวนี่
แต่ถ้าเกี่ยว
บรรยายได้
ให้บรรยายค่ะถ้าเกี่ยวกับเนื้อหาให้บรรยายค่ะ บรรยายสั้นๆพอเข้าใจค่ะอย่างเช่นถ้ามีภาพเหมือนคนใส่นาฬิกาข้อมือแล้วเรื่องถัดไปก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
มรดกนาฬิกาอย่างเงี้ยเราก็เริ่มอ่านด้วย หน้า section แรกของบทนั้นว่าเป็น ภาพมีภาพนาฬิกาข้อมือรายละเอียดถ้ามีเพิ่มเติมแล้วก็ขึ้นหน้าใหม่เป็น หัวข้อแล้วก็เนื้อความไปค่ะ
ได้ค่ะขอบ
ประเด็นรายละเอียดเกี่ยว